ยามเย็น บรรยากาศที่นี่ ที่ไหนใครรู้บ้าง ที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้าง ถ้าจะบอกว่าหนึ่งในห้าของโลก อยู่ที่เมืองไทยนี่แหละ และก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เรียบคลองสิบ อบต.บึงกาสาม หนองเสือ ปทุมธานีนี่เองครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่ คู่ควรสำหรับบางท่านเท่านั้น ถนนลาดยางเรียบร้อย นะครับ ไฟฟ้าประปาเรียบร้อย สิ่งมหัศจรรย์ ของโลกอยู่ที่นี่ นี่เป็นบรรยากาศความเงียบสงบ เหมาะแก่การพักผ่อนอยู่อาศัย ฝึกจิตใจ ให้เข้มแข็ง ภาวะเช่นนี้ สถานที่อย่างนี้ เหมาะยิ่งนัก ใครรู้บ้างเรียกอะไร นะครับ แวะมาดูได้ สวนสุโขทัย นะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ที่นี่ คือหนึ่งในห้าของโลก พระอาจารย์ จบมหาลัยออกฟอร์ดนะครับแจ้งสำนักณ ขณะนี้ อาจารย์ด็อกเตอร์เป็นประธานมูลนิธิ ครับเห็นไหมครับ เห็นอะไรครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือที่นี่ วันเวลานี้ สถานที่อย่างนี้ รอใครอีกสักหนึ่งคนเท่านั้นเอง นะครับ คงไม่ใช่คุณแน่นอน นะครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินอะไรไหมครับ นี่ครับ อีก ไม่กี่นาทีต่อแต่นี้ ที่จุดนี้ คงคู่ควร กับใครบางคนแน่นอน นะครับ อย่าลืมนะครับ มีโอกาสสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องแวะมาที่นี่ นะครับ ท่านต้องหาให้เจอ ครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ในยามบรรยากาศบ้านเมือง เข้าสู่วิกฤตโควิด นะครับที่นี่ปลอดภัยแน่นอน ครับ สวัสดีครับ